จากยุทธศาสตร์ในการดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดณปัจจุบันเนี่ย เป็น แนวทางก็คือเป็นภาคีเครือข่ายความร่วมมือร่วมกันของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาคราชการ ภาคเอกชน ภาคประชาชนที่จะต้องเข้ามาช่วยกัน ดูแล ครับในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ที่ผ่านมา เราเคยมีการแก้ไขปัญหาโดยภาคราชการเพียงอย่างเดียว แต่ว่า เมื่อแก้ไขปัญหาได้แล้วในระดับหนึ่งเนี่ย พอคนที่ ถูกดำเนินการไม่ว่าจะเป็นจับกุมดำเนินคดีจน เข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วกลับออกมา นะครับพอกลับออกมาแล้ว ก็มาอยู่ในสังคมในชุมชนเหมือนเดิม ในขณะเดียวกันคนที่เป็นผู้เสพยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาต่างๆแล้วก็กลับ เข้ามาในชุมชน แต่ว่าชุมชนไม่ได้มีส่วนที่จะเข้ามาช่วยในการดำเนินการก็ทำให้หลายคนก็กลับเข้าไปสู่ในวังวนเดิม
นายเสกสรร กลิ่นพูน นายอำเภอหนองไผ่ เป็นประธานเปิดโครงการดำเนินงานตำบลยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ประจำปี 2568 ณ ศาลาวัดไร่เหนือพัฒนาราม ตำบลบัววัฒนา อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีพันตำรวจเอกฐานุพงษ์แสงซื่อ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองไผ่กล่าวทักทาย และนายอเนกศรีสัง รองนายกเทศมนตรีตำบลบัววัฒนากล่าวต้อนรับ โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนในพื้นที่หมู่บ้านและชุมชน เนื่องจากปัญหายาเสพติดส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศทั้งในด้านสังคม เศรษฐกิจ สาธารณสุข และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาค 6 ได้มอบหมายให้สถานีตำรวจภูธรหนองไผ่ดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยภายในงานมีการลงนามบันทึกข้อตกลง MOU ระหว่างหน่วยงานที่ร่วมบูรณาการ ได้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ฝ่ายปกครอง สาธารณสุข องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียนและวัด เพื่อกำหนดแนวทางการทำงานร่วมกัน โดยมุ่งเน้นการป้องกัน ค้นหาผู้เสพ และนำเข้าสู่กระบวนการบำบัด ตลอดจนฟื้นฟูสังคมให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง ด้านพันตำรวจโทวัฒน์ โฉมคำ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรหนองไผ่ กล่าวรายงานถึงแนวทางการดำเนินงาน ซึ่งมีการจัดตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองบุคคลและครัวเรือน เพื่อรับรองว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด พร้อมดำเนินการคัดกรองผู้เสพอย่างละเอียด และนอกจากนี้ยังมีบุคคลสำคัญร่วมลงนาม MOU ได้แก่นายการสุขเจริญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบัววัฒนา นายเข็มเพชรนาคแก้ว ปลัดอำเภอหนองไผ่ นายมงคลสิริสม กำนันตำบลบัววัฒนา นายชัยชนะบัวโฮม ผู้ใหญ่บ้านบ้านซับวาริน ว่าที่ร้อยตรีสมัยโสประดิษฐ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไร่เหนือ และนายประกิษดางทองอุไร ผู้อำนวยการโรงเรียนซับวาริน และภายในงานยังมีนายณัฐวุฒิทวีชัยไพศาล ประธานกตตร.หนองไผ่ นายสุรัตน์จันทร์สมบูรณ์ รองประธานกตตร.หนองไผ่ นางรตีพันธ์ประศรีเลขานุการนายกอบต.หนองไผ่ ประชาชนและสื่อมวลชนร่วมเป็นสักขีพยาน ซึ่งโครงการนี้เน้นการติดตามเยี่ยมบ้าน สร้างกฎชุมชน ฟื้นฟูสังคม และเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง โดยหลังเสร็จสิ้นโครงการพื้นที่ที่ได้รับการดูแล จะถูกประกาศให้เป็นชุมชนเข้มแข็ง เพื่อเป็นแบบอย่างในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน และสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในชุมชน